สวัสดีครับผมช่างเปรมนะครับวันนี้ผมมีเป็น iPad Gen ที่ 10 นะครับผมตัวนี้จะเป็น ดีไซน์แบบใหม่นะครับเป็น iPad Gen 10 มาในการตัวเครื่องเนี่ย กดเปิดแล้วตัวโลโก้ขึ้นแล้วก็ดับขึ้นแล้วก็ดับนะครับก็แกะเครื่องเช็คดูนะครับพบว่าส่วนตัวเมนบอร์ดนะครับในระบบชุดไฟหลักนะครับ PVC main เนี่ยมันมาไม่เต็มนะครับก็คือมาจากแบตเตอรี่เนี่ย มันเข้าไปเพื่อที่จะไปเปิดตัว Line PP Bus ไม่เต็มนะครับตัวเครื่องก็เลยติดดับติดดับนะครับก็คือไฟจากแบตเตอรี่นะครับมันมาไม่เต็มนะ เราก็จะแปลงไว้เข้าที่เฟสตัวนี้แล้วก็เป็น EPV main อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นไฟเลี้ยงเครื่องนะครับผมก็แก้ไขนะครับไปบริเวณในส่วนของตัวพวก MOSFET นะครับที่จ่ายไฟออกไม่ครบนะครับทำให้ตัวไฟที่มาจากแบตเนี่ยมันโหลดลงไปด้วยนะครับก็เลยเกิดอาการติดดับนะครับผมก็ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วเครื่องก็กลับมาเปิดติดใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็จบงานนะครับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่อง iPad นะครับเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับสามารถส่งให้พวกเราแก้ไขให้ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ